สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ อย่างที่ทุกท่านเห็นเลยนะครับ เห็นไหมครับ จะพาทุกท่านนะครับมาชมเหรียญหลวงปู่คร่ำนะครับ วัดวังหว้านะครับ แต่เหรียญที่อยู่บนมือผมนี้ไม่ได้ออกวัดวังหว้านะครับ ออกวัดหนองน้ำขุ่นนะครับ นี่นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นรูปเหมือนของหลวงปู่คร่ำนะครับ เห็นไหมครับ ปั๊มรูปเหมือนนะฮะ หันข้างนิดนึงนะครับ เห็นไหมครับ ที่สังกตินะครับ ก็จะมีเลขแปดอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ รายละเอียดด้านหน้านะครับ สวยงามมากๆเลยครับ ตรงนี้มีคำว่าหลวงปู่คร่ำนะครับ แล้วก็มีเม็ดไข่ปลานะครับ แบบนี้นะครับ รอบๆเลยนะครับสำหรับเหรียญนี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับ เห็นไหมฮะ สภาพเดิมๆเลยนะครับ ประหลอดวิ้งๆเลยนะฮะ นะครับ นี่นี่นี่ฮะ วิ้งๆเลยนะครับ พื้นผิวเหรียญก็จะเรียบตึงแบบนี้นะครับ นี่นะฮะ เราลองมาส่องกล้องกันเลยดีกว่าครับ ไม่เป็นการเสียเวลานะฮะ นี่นะครับ ด้านหน้านะครับ นี่นะครับ คมชัดนะครับ แบบนี้นะฮะ รายละเอียดนะครับ ดูเม็ดไข่ปลานะครับ ก็จะกลมๆแบบนี้นะฮะ พื้นผิวเหรียญก็จะเรียบตึงแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับสำหรับเหรียญนี้เป็นเหรียญปีสามแปดนะครับ อ่า เป็นเหรียญที่ระลึกผูกทัศสีมานะครับ อ่า ออกวัดหนองน้ำขุ่นนะครับ จังหวัดระยองนะครับ วัดก็ใกล้ๆกันนะครับ จากข้อมูลที่ผมได้มานะฮะ นี่นะครับ สวยงามมากๆนะครับ โอเคครับสำหรับด้านหน้านะ เราลองมาชมดูด้านหลังกันดีกว่าครับ นี่นะฮะ ก่อนจะชมด้านหลังเราชมขอบกันครับ นี่ขอบตัดแบบนี้นะครับ เป็นขอบตัดนะฮะ แล้วก็รอยฉีกขาดก็อย่างที่ทุกท่านเห็นเลยนะครับ แบบนี้นะฮะ อ่า เรามาชมดูด้านหลังครับ ด้านหลังก็จะเป็นยันนะครับ อยู่ตรงกลางนะครับ นี่นะครับ ยันพระเจ้าห้าพระองค์นะครับ แบบนี้นะครับ ตรงนี้จะมีคำว่าพศนะครับ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะครับ มีคำว่าที่ระลึกนะครับ ผูกทัศสีมานะครับ วัดหนองน้ำขุ่นนะครับ อำเภอแกลงนะครับ จังหวัดระยองนะฮะ พื้นผิวด้านหลังก็อย่างที่ทุกท่านเห็นเลยนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเรียบตึงไปหมดเลยนะครับ ไม่มีรอยอะไรเลยนะฮะ ตรงหูเหรียญตรงนี้นะครับ ที่สำคัญนะ หูเหรียญต้องเรียบตึงนะครับ เห็นไหมฮะ รอยปิ้นธรรมชาตินะครับ ราคาเล่นหายังไม่แพงนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ นี่นะฮะ ผิวลุ้งๆประหลอดเลยนะครับ ประหลอดลุ้งๆนะครับ ตัวหนังสือก็คมชัดแบบนี้เลยนะครับ นะฮะ โอเคนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ก็ฝากติดตามนะครับ คลิปใหม่ๆของผมนะครับ ว่าจะเอาอะไรมาให้พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมนะครับ นี่นะฮะ เลขแปดนะครับ แบบนี้นะฮะ เห็นไหมครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ กราบสวัสดีครับ